ก่อนที่ทุกคนจะแชร์สื่อต่างๆ ทุกคนมั่นใจได้หรือไม่ว่า สื่อพวกนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ชัวร์หรอ ไปดูกันครับ ทุกคนรู้จักผ้าลายมะตูมไหมครับ ถ้ายังไม่รู้จัก เดี๋ยววันนี้กระผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผ้าลายมะตูมกันครับ ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ กระผมเด็กชายนิ MAHATEE ยามูสนอ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันกระผมกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านกระสอบอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต 2 ครับ กระผมเป็นส่วนหนึ่งของการคัดเลือกตัวแทนวัฒนธรรมวินิตประจำปี 2565 ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับผ้าลายมะตูมกันครับ ไปดูกันเลยครับ ผ้าลายมะตูมถือเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอมายอ ซึ่งลูกมะตูมนั้นถือเป็นผลไม้ประจำอำเภอมายอ คำว่ามายอ ภาษามลายูหมายถึงต้นมะตูม ภาษามลายูกลางอ่านว่า มายา หมายถึงต้นมะตูมครับ ทางกลุ่มสตรีผ้าคลุมผมบ้านลางา จึงได้นำลวดลายของลูกมะตูมมาสร้างสรรค์เป็นลวดลายบนผืนผ้าได้อย่างสวยงาม ใช้การพิมพ์ลายบนผ้าโดยใช้บล็อกแล้วนำไปย้อมสีครับ ซึ่งท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระสอบก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนผ้าลายดอกมะตูมให้กับคุณครูโรงเรียนบ้านกระสอบใส่เป็นชุดทีมด้วยครับ เพื่อเป็นการตระหนักถึงความสำคัญของเอกลักษณ์ผ้าพื้นเมืองของอำเภอมายอครับ สุดยอดไปเลยครับ ทีนี้ทุกคนก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับผ้าลายดอกมะตูมแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ เราลืมหัวข้อของคลิปนี้หรือเปล่า นั่นก็คือ ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนที่ทุกคนจะแชร์คลิปนี้ ทุกคนมั่นใจได้หรือไม่ว่า ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ก่อนที่กระผมจะทำคลิปนี้ขึ้นมา กระผมก็ได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนครับ และกระผมก็ได้เช็คแล้วว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องครับ นั่นก็หมายความว่าทุกคนก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ได้แล้วครับ ทุกคนชัวร์กันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนชัวร์แล้ว อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องขออภัยด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ แล้วแชร์ให้ทุกคนเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ